ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับบ่าวกันวชิรวิทย์นะครับ แสงสะท้อนหรือเปล่า วันนี้ก็มา มาแจกสูตร มาแจกสูตรไอ้ไล่แมลงกันนะครับ สูตรไล่แมลงเนาะ นะครับ วัตถุดิบเราก็จะมีตะไคร้นะครับ สมุนไพรไล่แมลงนะ สองก็จะเป็นมะกรูดครับ มะกรูดก็ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ตะไคร้ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เราจะใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ ประมาณสี่ ประมาณ สามลิตรนะครับ สามลิตรนะ ขั้นตอนแรกเราคือซอยตะไคร้บางๆครับนี่ครับ ซอยตะไคร้บางๆ แล้วก็มะกรูด ซอยบางๆ มะกรูดนี่แล้วแล้วแต่ซอยเลยนะครับ ซอยทั้งลูกก็ได้นะครับ ซอยทั้งเปลือกทั้งลูกทั้ง เม็ด นี่ครับ ซอยตามใจฉันเลยนะครับ นี่ครับ มะกรูดนี่ก็ซอย ซอยประมาณนี้เลยครับ นี่ซอยประมาณนี้ แล้วก็ เตรียมลงโหลเลยนะครับ ลงไปในโหลนะ แล้วเรา แล้วเราค่อยคนน้ำตาลทรายใส่น้ำแล้วก็เทหมักไว้สัก สามคืนนะครับ สามคืนใช้ได้นะครับ คือสูตรนี้ ไม่ตายตัวนะ บางเจ้าก็จะใช้แอลกอฮอล์ บางเจ้าก็จะใช้ไอ ใช้สี่สิบนะครับ บางเจ้าก็ใช้สี่สิบนะเพราะว่ามะกรูดนี่ก็จะมีน้ำมันหอมระเหย มะกรูดก็จะมีน้ำมันหอมระเหย ตะไคร้ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ เนาะ แล้วมะกรูดก็จะมีรสเปรี้ยวนะ มะกรูดก็จะมีรสเปรี้ยว นี่ก็สูตรไล่แมลงนะครับ เราก็ใช้ประมาณ วิธีใช้ก็จะประมาณ ประมาณการนะครับ ประมาณสิบ สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือเป้สะพายเรานะครับ เราหั่นวัตถุดิบ แล้วก็ใส่รวมลงไปเลยนะครับ ใส่รวมลงไปใน ผมเอาตัวนี้มาเพราะว่ามันใสไง แต่มันยังเล็กมันเล็กไปนะครับ น้ำตาลเราก็คน คนใส่น้ำประมาณ น่าจะจุน้ำได้ประมาณลิตรสองลิตรนะครับเนาะ ก็วัตถุดิบเราก็เข้าไปครึ่งแล้วใช่ไหมน้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเติมทีหลังได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สูตรไล่แมลงนะ ใส่กับผักใส่กับผลไม้ได้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ คือไม่ตายตัวบางเจ้าก็ใช้ สี่สิบ ดีกรี แต่ผมใช้น้ำน้ำตาลทรายนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายจะมีความหนืด ทำให้แมลง ทำให้ต้นไม้เรางามได้นะครับ เพราะว่าความหวานเนาะ วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ เกษตรครูพักลักจำ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามและคอมเมนต์นะครับ